สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกคนเลยนะครับผม เช้าเช้าแบบนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นกันแล้วนะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมมากู้เบ็ดไปกับผมนะ ส่วนการตกปลาของผมวันนี้นะ ก็จะเป็นการตกแบบค้างคืนนะ
ลุยลำห้วยป่าเขาไม่เคยหวั่นไหว
คือตกตอนเย็นแล้วก็กู้ตอนเช้านะครับผม
คันเบ็ดคู่ใจ พร้อมใจที่
ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ใช่ว่าที่ว่าจะตั้งใจที่ว่าจะมาหมายนี้เลยนะพอดีหมายที่ผมจะไปอีกหมายนะคือมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ก็เลยว่าคือถ้าไปอ่ะคือมันต้องนอนนะ ก็เลยว่าอ่าโอเคก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปหน้าจะไปหมายที่ว่านะครับ อ่ามันจะไกลคือต้องไปนอนเลยนะครับ อ๋อ หว่อนแตะหว่อนว่า หว่อนเข้าไปในโคมันนะครับ <coughs> สามตัวครับตัวนี้ใหญ่เลยนะ โอ้งามงามงาม ถือว่าโอเคเลยนะ ไอ้พวกใหม่นี่แล้วก็มันติดพุ่นแหมอันอ่ะผมดึงมาได้อะติดหินหรือเปล่าบุ้งนะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้นะ โอเค หมายนี้ครับ สามตัวนะ แต่ตัวมันจะน้อยนะครับตัวน้อย ยิ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยโคตรน้อยเลยเนี่ย มันก็กินเบ็ดได้เนาะขอใหญ่อยู่อะ โอเคครับ ตัวนี้นะคือพอนะ อันเนี้ยติดแก้มมา ไม่ใช่ว่าติดปากนะเป็น แบบปรุงน้อยหรือเปล่าปรุงน้อยนะ โอเคครับอันนี้ก็โอเคอยู่ใช้ได้นะครับ นี่เลย แต่นี่อันอ่ะนี่นะหลักมันนะ นี่อันหนึ่งนะครับใส่ไว้นี่นี่นะหลักมันนะ มาพอว่าอ่ามันจะโอเคว่านะครับ มันต้อง work แหละ โอ้ย work จ้ะ เวิร์กวิวแล้ว โอ้บอกเขาท่าอันนี้นะ เบาวิวแล้วแต่เหยื่อ เหยื่อบนเรือเลยนะ โอ้ยแต่ตรงนี้มันงามนะ ไม่บอกกลิ่นเลยกลิ่น แต่มันกลิ่นเหยื่อถ้าถ้ากลิ่นเหยื่อหมดแบบนี้นะ มันต้องเป็นปลาขาวอะถ้าเป็นปลากระทิงนะมันจะ พอพอเอ็นนี่เขาจะหู้แล้วมันจะหวั่นมันมันจะพันอะเป็นเกี่ยวเลยแหละ ตอนแรกผมว่าจะใส่ตรงนี้สักอันนะ แต่ดูแล้วคือน้ำมันเชี่ยวมากเลยแล้วก็แต่ถ้าตรงนี้ก็ตื้นล้ำนะ ก็จะเป็นตรงนี้อีกหมายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชัน แต่ว่าเงียบ น่าน่าน่ากินแล้วหลุดเนี่ยมันไม่ได้กลืนนะ แต่นอกนั้นอยู่ครบเลย นี่ลุ่มปุ้นทำนะลุ่ม แห้ว มันหลุดไปแล้วนะครับใส่ตัว ประมาณสี่โมงนะครับไม่ยอมมันเหลือเลยนะ ปล่อยไปพ่องจะดี มันจะได้แพร่ <laughs> นี่ผลไม้ป่านะครับ อันนี้หวานนะ นี่พ่อ พ่อเนื้อนะครับ หวานครับ แต่ว่า เม็ดมันจะเยอะนะ นี่นะตักมันนะ ต้องลงไปลุ่ม ตรงนี้ลึกนะครับ ไปหมูนะ ตัวใหญ่นะ ดึงแหงอยู่อ่ะ แปะปะตุงหรือเปล่า มันเสียอย่างผม เหมือนได้เอาสวิงมานะ ผมต้องเอามีดอะสับมันเอานะ เนี่ยขอ คือขอน้อยอ่ะขอน้อยสุดๆอ่ะ ถ้ามัน ปักบุญปักบุญ ตัวเดียว เป็นตะเพียนนะครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ ชิ้นน้อยๆนะครับตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ไหนนี่ผมหวังเป็นประหลาดนะครับเพราะตรงนี้แถวเนี้ยนะครับ มันมันจะเป็นหากไม้นะครับ แต่สรุปว่าเป็นได้เป็นตะเพียนนะครับ จริงตรงเนี้ยมันงามนะครับ ถ้ามาตกปรากฏอ่ะ ผมมาตกกับเคยกินเลยนะตรงนี้นะ ผมว่ามันต้องมีตัวตรงเนี้ย เพราะมันงามมันเป็นน้ำแบบวนอะวนนิ่งๆมันเป็นแอ่งตรงนี้ตัว ผมเข้าใจเวลามาตกมันยังบอกกินนะ นี่เลยนะครับอันนะหลักมันนะ ช่วงเลยอะ หมายก็งามนะ นี่เรื่องเลยอะ โอ้ หมายงามแต่แต่ตรงเนี้ย เอาเลยอะไหนจะคว้างไปเลยเนี่ยยังจะมีกว่าหัน ขี้หมาเอ้ย <laughs> นี่อันได้พลาดเด็ดขาดนะครับ พลาดนี่หัวเขาแตกเลยละ มันมึนครับ อันนี้นะ หินมันจะมึนนะ อีกหนึ่งหมาย นี่น่าจำกันได้นะครับ ตรงนี้บอกคาดหวังอย่างมากมายนะ ถ้าผมจะไปพุ่นน่ะ น้ำมันโคตรแห้งเลยครับปักหลักไม่ได้ตัวแหละ ได้หวังนะนะ มีตัวมีตัว นี่แบบคุมน้อยนะ ลักษณะนี้นะ น้อยก็ได้ละนองดีนะ สองตัวกันนะ ก็มีตัวแล้วก็ โอ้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  โอ้หงมนะหงม หงมตัวประหลาดตัวนะ โอเคอยู่โอเคอยู่ หงมตัวประหลาดตัวนะครับ เย้ ตอนแรกว่าบหวัง มันกับดันมีตัวนะ แสดงว่าผมต้องใส่ไปเลยอะนะ มันถึงจะโอเคอะ โอเค เหลือกี่อัน อันสองอันนะครับ ไปต่อเลยครับผมไปต่อเลยโอเค อันนี้เกินคาดครับ ผมไม่ได้หวังอย่างไว้เลย ตอนแรกนะไม่ได้หวังอย่างไว้เลย น้ำขึ้นสูงเหมือนกันนะพอละ พอจะหอยมันเนี่ย คือวางแล้วครับเป็นเดือน เดือนป่ายคุณนะครับ ผมไม่ได้มาตกเงินตกมาได้ครับดูร่องรอยมันนะครับ มันขึ้นนะน้ำขึ้นนะ ส่วนน้ำนองอะ ผมก็ใส่ตรงนี้อันนะ คุณน่ะ น้ำวนนั่นน่ะ ผมว่าปรากฏน่าจะมีแล้วก็เขาชอบใส่เขาได้ปลาฝาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ ว่านะคว้างไปเรื่อยเหมือนกันนะ นี่ขนาด ได้ตัวแล้ว ตายแล้วนะครับ หัวงมแล้วนะ เว้ยเว้ยเว้ย หลุดพอดีอ่ะ อืม หัวงมนะ หัวงมนะครับ แล้วแบบปลาลาดใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาลาดใหญ่ตัวนะ โอ้โห ใหญ่นะปลาลาดตัวเนี้ย นะ แต่ว่าตายแล้วอ่ะ เนี่ยศอกเลยศอกเห็นไหม ดูว่า ใหญ่มากอะ ติดแต่คืนแล้วนะแข็งปุ๊ก โอเคครับ ปลาปุ้งติดนะครับหลังนี้นะ ดิ้นนะเห็นไหม ดูที่ว่าใหญ่หรือเปล่านะครับ โอ้ ผมยังไม่กลับเลยนะ โอเค หลังนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไปไหน โอ้ยปลาน้อยหลุด โอ้ยปลาขาวหลุดไปละ โอเคครับหลังนี้ สองสามตัวแล้วก็ มีอันนั้นน่ะหลุดไปตัวนะ อ่าปลาขาวตัวน้อยนะครับแล้วก็ปลาพวงตัวหนึ่งนะครับ ปลาพุงนะครับโอ้ใช้ได้เลยนะครับหมายนี้นะ ผมว่าแล้วใส่ไปเลยน่าจะเข้าท่ากว่า อันที่ผมใส่ไปเลยอ่ะนั้นได้นะครับ โอเค ปลาพุงนี่โหท้อง เป่งเลยนะครับบวมมีไข่ตัวแก อ่ะโอเคโอเค บ่ต่ำกว่าสามโลแน่ๆครับหนักกึกเลยครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะ เหยื่อบนเหลือเลยนะ กินหมดอ่ะเนี่ย <laughs> เหยื่อด้วงเหยื่อด้วงก็กินนะโอ้โหอันนี้คือปลาขาวเล่นล้วนๆเลยนะครับนี่ บ่มีแบบขอไหนที่ว่าบ่กินเลยอ่ะกินทุกขอเลย ครับวันนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูปลาหลาดครับโอ้โหตัวใหญ่ครับ นี่นะ นี่ก็อยู่ที่ประมาณสักโอ้หนักนะครับนี่สักสามโลป่ายพุ่นนะครับ ได้บอกว่าเยอะนะครับแต่ว่าตัวมันโอเคครับตัวมันใหญ่ตัวมีไซส์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จเลยนะครับแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าที่ว่าใหม่ที่ผมว่านะครับที่ว่าไก่นะครับ อ่าผมคลิปหน้านี่ผมไปแน่ครับ แต่คลิปนี้ที่ผมบอกไปนะครับเป็นเพราะว่ามันไก่นะครับผมต้องไปนอนแล้วก็ บวกกับผมบอกให้มีเวลาตัวนะครับ โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าที่ผมว่านะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผมนี่